สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชม งานเข้า บรรยากาศยามเย็น นะครับ นี่ จากนี้ คันนี้ ยาว ครับยาวไปเลย ยาวนู่น สุดนู่น ครับ ไม่รู้จะ อันนี้ได้หรือเปล่า ฝนหนักมาก พาไปดู ผลงาน นี่ครับก็ขาดอีก คันนาขาด น้ำไม่มีเลย ขาดยาวไปเลยถ้าอะไรขาด ขาด คันหนึ่งมันก็ต้องขาดไปยาวๆนี่ครับ ปีนี้ฝนดี งานหนักอีกแล้ว ผม ได้ขาดข้าว ข้าวมัน ข้าวอ่อนอยู่ยังไม่แข็ง เป็นก้าก้าก็ยังไม่แข็งนะครับผม ถ้าน้ำเยอะ ก็ไม่ดี ถ้าน้ำไม่มีก็ตายใช่ไหมครับ ทำยากๆนี่ครับ ตายมันมีแมลง ซ้อนรากกัดรากมัน นะครับบอกรูหนึ่ง โอ้ ที่มันขาดก็เพราะ ป้าแกเอา เสียมมา เซาะ คัน มัน มันไม่มีท่อแกก็เลยเอา มาเปิดหน้า ดินให้มันน้ำมันล้นล้น มันเป็นดินทรายนะครับถ้าน้ำล้นมาอย่างนี้มันก็เซาะ เซาะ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 ออกเรื่อยเซาะออกเรื่อยก็ขาดยาวมาเลย นี่ครับ ยาวมาตั้งแต่ เถียงนู่น มาเลย ไม่รู้ว่าจะ อัด เอาน้ำจะได้ไม่รู้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย ทีนี้ของป้าทำ นี่มันก็มาของผมนี่เป็นหนึ่ง สองสามสี่ นี่ครับทีนี้ก็ขาด ครับ ขาดยาวเลย ก็สวยอยู่บรรยากาศ ก็ทำไปเรื่อยๆวันละ รูสองรูก็อัดไปเรื่อยๆวันละรูสองรูสองรูไปถ้าไม่รีบอัดก็ฝนตกมามันก็จะ กว้างออกเรื่อย มันก็ แม่ยาย แกก็ดูนาแก นี่ข้าวแกสวยแล้ว นี่ข้าวเหนียวผมที่ไม่ค่อยเก็บ เดี๋ยวพาไปดูข้าวเหนียวผม ทันน้ำออกไม่หมด เพราะว่าน้ำมันเป็น ที่ลุ่มที่รับน้ำนะครับผม จะพันน้ำออกมาก็ฝนตก ตกลงมาก็ น้ำ ก็ไหลลงมา อยู่ใส่ อยู่ประจำมันก็ข้าวก็ไม่เกิด มันเน่า นี่ครับ ค่อยเกิดเลย เมื่อเช้าผมเอาข้าว แช่น้ำไว้สามสี่วัน ก็เอามาหว่านข้างบนนะครับ กลัวนกเป็ดเมื่อกี้นกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำ มากินเฉยเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้ นกเป็ดน้ำมา กินเฉย นี่ครับ ยังไม่มีก้าอยู่ ถ้าอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจเอาเลย หว่านตั้งเยอะมันไม่เกิด ครับ น้ำไม่อยู่ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วยิ่งทำยากอยู่ คันนาก็ขาด นะครับ ถ้าข้าวอ่อนอยู่ถ้าน้ำเยอะมันก็ ไม่แข็งมันก็ สูงขึ้นกับน้ำเวลาน้ำน้ำลดอย่างนี้ข้าวก็ ก็เหี่ยวลง ต้องผมต้องพันน้ำออกให้มันหมด บรรยากาศยามเย็น เมื่อกี้ผมก็เอารถลงมา ตรงนี้ก็ขาดเหมือนกัน ครับ ต้องพันน้ำออกให้มันหมด ข้าวถึง จะแข็ง ลำต้น น้ำเยอะเกินไปมันก็ไม่ชอบ ข้าวเหนียวผมไม่เกิดเลย น้ำเยอะมากเลย เขามีแต่กักน้ำผมมีแต่ปล่อยน้ำออกนะเนี่ย ปีนี้ทำยากครับฝนดี ทำไม่ดูถูกจังหวะ โอเคนะครับผม ช่วงนี้ยุ่งหน่อย ไม่รู้จะทำอะไรมาก ทุ่งที่ผมไปเช่าก็ ก็ขาด คันนาก็ขาดเหมือนกัน ต้องตอนนั้นต้องเอารถรถรถไถไปไปดันใส่ถึงจะถึงจะได้เพราะว่ามัน กว้างมากครับ ครับน้ำเยอะข้าวเหนียวนั่นเนี่ย ยังมันข้าวเหนียวไม่ค่อยเกิดแล้วผมก็ต้องเอาน้ำออกก่อน โอเคนะครับผม ถ้ามีอะไรผมก็จะอัปเดต ถ่าย ให้ดูนะครับ อย่าลืมกด ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม โอเคครับผม สวัสดีครับ